สวัสดีครับ วิดีโอชุดนี้ก็จะแนะนำซอฟต์แวร์ที่จำเป็นต้องใช้สำหรับการพัฒนาไมโครคอนโทรลเลอร์นะครับ ซึ่งในที่นี้เราจะใช้โปรแกรมภาษา BASIC นะครับ ซอฟต์แวร์ที่จำเป็นนะครับ ที่มีมาด้วยก็จะมีตัว compiler นะครับที่ชื่อ PIC Basic Pro นะครับในที่นี้เป็นเวอร์ชัน สองจุดห้าศูนย์ เอ นะครับ อีกอันหนึ่งก็คือตัวของโปรแกรมที่ชื่อ MicroCode Studio นะฮะ ตัวนี้จะเป็น Editor นะฮะ ที่จะทำหน้าที่ในการเขียนโปรแกรมนะฮะ แล้วก็ใช้คู่กับตัว Compiler ในการแปลงโค้ดให้เป็น hex file สำหรับการดาวน์โหลดลงชิป Microcontroller ต่อไปนะครับ อีกอันหนึ่งก็คือโปรแกรม PICkit ทู นะครับ ในกรณีที่เราใช้งานร่วมกับตัวเครื่องโปรแกรมนะฮะในรุ่น PIC พี เค สอง นะครับ หรือ PICkit ทู เนี่ย เราก็จะใช้ซอฟต์แวร์ชุดนี้ ขั้นตอนของการติดตั้งโปรแกรมนะครับสำหรับตัวที่เป็น MicroCode Studio และ PIC Basic Pro นะครับ ให้เราทำการ Copy ไฟล์นะครับโฟลเดอร์ที่ชื่อ PBP สองห้าศูนย์ เอ เนี่ยนะครับ Copy มาไว้ยัง Drive C ก็ได้นะครับ เป็นไว้ที่ root ที่ Drive C เลยนะครับ เราก็ทำการ Copy มานะครับ ลากมา ซึ่งในที่นี้ผม Copy มาไว้เรียบร้อยแล้วนะครับ จากนั้นให้ติดตั้งโปรแกรมที่ชื่อ MicroCode Studio นะครับ ก็ดำเนินการ ดับเบิลคลิก แล้วก็คลิก Next ไปเรื่อยๆนะครับ เราก็จะติดตั้งตัวโปรแกรมนี้ได้สมบูรณ์นะครับ เมื่อติดตั้งสมบูรณ์เรียบร้อยนะครับ สิ่งที่เราจะเห็นก็คือตัวไอคอนที่ชื่อ MicroCode Studio เนี่ยนะครับ จะปรากฏขึ้นมาที่หน้า Desktop ของเรานะฮะ เปิดโปรแกรม MicroCode Studio ขึ้นมานะครับ เราก็จะได้หน้าตาของโปรแกรมอย่างนี้นะครับหลังจากที่เราเพิ่งติดตั้งครั้งแรกนะครับ เกี่ยวกับตัวโปรแกรม MicroCode Studio สิ่งที่เราจำเป็นจะต้องทำการปรับตั้งก็คือการเซตให้เจ้าตัวโปรแกรม MicroCode Studio เนี่ยรู้จักกับโปรแกรม PIC Basic Pro ของเราซะก่อนนะครับ ซึ่งเป็น compiler ที่เรากำลังจะใช้งาน วิธีการก็คือคลิกไปที่เมนู View นะครับ เลือก Compile and Program Option นะฮะ ณ ตรงนี้นะครับเราจะเห็นได้ว่าอาจจะมี path นะครับที่แสดงถึงตำแหน่งของโปรแกรม PIC Basic Pro ที่เราได้ทำการ Copy ไว้นะครับ เนื่องจากตัวนี้ผมได้ทำการเซตไว้ก่อนหน้านี้แล้ว ดังนั้นมันจึงปรากฏขึ้นมา ทีนี้ถ้าสมมุติของใครที่ยังไม่ปรากฏขึ้นมานะครับ ให้เราคลิกที่ปุ่ม Find Manually ก็ได้นะครับ หรือจะให้ค้นหาอัตโนมัตินะฮะที่ Find Automatic ผมคลิกที่ Manual แล้วกันนะครับ คลิกเข้าไปนะครับ เราก็จะเห็นเป็นไดรฟ์นะครับก็จะมีไดรฟ์ต่างๆ ที่เราเครื่องคอมพิวเตอร์ของเรามีอยู่ ซึ่งในที่นี้ผม Copy ไว้ที่ไดรฟ์ C เพราะฉะนั้นตัวโฟลเดอร์ที่เราต้องระบุไปก็คือโฟลเดอร์ที่ชื่อ PBP สองห้าศูนย์ เอ ตรงนี้นะครับ แล้วคลิกโอเคเราก็จะได้ตำแหน่งของโฟลเดอร์อย่างที่เห็นนี่นะครับตรง use PBP L ตรงนี้ไม่ต้องติ๊กนะครับ ตรง assembler ตรงนี้ก็ไม่ต้องติ๊กเช่นเดียวกันนะครับจากนั้นเราก็คลิกโอเคไปนะฮะตัวที่เป็น compiler ของเราก็พร้อมที่จะใช้งานแล้วนะครับ เรามาลองอเขียนโปรแกรมง่ายๆนะครับ ในนี้เพื่อความรวดเร็วผมจะ copy ไฟล์ที่ได้เขียนไว้ก่อนหน้านี้แล้วนะครับทำการวางทับเข้าไปนะครับ เป็นโปรแกรมไฟกระพริบเบื้องต้นนะครับ ง่ายๆอย่างนี้สิ่งที่เราต้องเลือกนะครับก็คือตัว part ตัว part number หรือตัวชิปที่เราจะใช้ในที่นี้ผมจะใช้ สิบหก เอฟ แปดเจ็ดเจ็ด เอ นะครับผมก็เลือก part ตรงนี้เป็น สิบหก เอฟ แปดเจ็ดเจ็ด เอ ในที่นี้ device เราก็มีการเขียน configuration word นะครับสำหรับตัว PIC Basic นะครับเราใช้ตัวเครื่องหมาย assign นะครับแล้วก็ตามด้วยเว้นวรรคอย่างน้อย หนึ่ง ช่องนะครับ เขียนคำว่า device จากนั้นก็จะเป็นตัว configuration word นะครับได้แก่เบอร์ PIC สิบหก เอฟ แปดเจ็ดเจ็ด เอ นะครับ เลือก oscillator เป็น high speed oscillator นะครับ low voltage programming ตั้งเป็น off นะครับ brown out detection ก็ off แล้วก็ watchdog timer นะครับก็เป็น off อย่างนี้เป็นต้นนะฮะก็จะเป็นค่า configuration ต่างๆ อันนี้ต้องศึกษาดูจาก data sheet นะครับของชิปแต่ละเบอร์ จากนั้นก็จะมีการ define เรื่องของ oscillator ที่เราใช้นะครับสำหรับบอร์ดที่เราใช้ในการทดลองคราวนี้ก็จะเป็นบอร์ดในรุ่น พี ซี เค หนึ่งพัน นะครับ ความถี่ oscillator ที่มาอยู่พร้อมกับตัวบอร์ดก็จะเป็น ยี่สิบ เมกดังนั้นเราก็ใส่ตรงนี้เป็น ยี่สิบ นะครับ รายละเอียดอื่นๆ ตรงนี้ก็เดี๋ยวไปลองศึกษากันในขั้นตอนของการใบงานการทดลองนะครับนี่ถัดมาเราก็คลิกที่ปุ่ม compile นะครับ หลังจากที่เราได้ทำการเขียนโค้ดแล้วเราคลิกที่ปุ่ม compile แต่เนื่องจากตรงนี้ผมยังไม่ได้เซฟเพราะฉะนั้นผมจะเซฟไฟล์ตรงนี้ก่อนสร้างไว้ที่หน้าเดสก์ท็อปแนะนำสร้างเป็นโฟลเดอร์ขึ้นมานะครับเป็น PIC Project นะตั้งเป็น แอล อี ดี blinking นะครับ เป็นไฟกระพริบตรงนี้ผมก็ตั้งเป็นชื่อเดียวกันสำหรับ PIC Basic Pro นะครับ จะมีนามสกุลเป็น .pbp นะครับ ตรงนี้นะฮะจะเห็นได้ว่าเดี๋ยวเขาก็จะเติมให้เราเองอัตโนมัติ เพราะฉะนั้นตรงนี้เราไม่ต้องพิมพ์เข้าไปก็ได้นะครับ กดปุ่ม Save ครับเราก็จะเห็นชื่อไฟล์ของเราปรากฏที่นี่นะครับ นี้เราก็พร้อมที่จะ compile แล้วนะครับ ลองกด compile ดูเราก็จะเห็นได้ว่า ตรงนี้ก็จะขึ้น success นะครับ ก็คือสมบูรณ์นั่นเองนะครับ เราสามารถที่จะนำผลลัพธ์ที่ได้ไปโปรแกรมลงชิปไมโครคอนโทรลเลอร์ต่อไป ซึ่งในที่นี้ผลลัพธ์ของเราก็จะอยู่ในโฟลเดอร์เดียวกันกับโฟลเดอร์ที่เก็บโปรแกรมนั่นเองนะครับ อันนี้ปิดไปก่อนนะครับ นี่คือไฟล์ PBP ที่เราสร้างขึ้นมานะครับ ผลของการ compile เราก็จะได้เป็น hex file อย่างที่เห็นนะครับ ใน hex file ก็จะมีอะไรนะครับ ก็จะเป็นไฟล์ในรูปของเลขฐาน สิบหกเนี่ยนะครับ ที่เจ้าตัว compiler ทำการแปลงโค้ดที่เราเขียนขึ้นในรูปของภาษาเบสิกเนี่ยนะครับ เขียนเป็นบรรทัดต่างๆ เหล่านี้คำสั่งเหล่านี้นะครับ ถูกแปลงออกมาในรูปของเลขฐาน สิบหก นะฮะในรูปของ Intel hex file ตรงนี้นะครับ เราก็สามารถที่จะใช้โปรแกรมนะครับ PIC Kit ทู เพื่อการดาวน์โหลดไฟล์ตัวนี้ลงไปสู่ชิปไมโครคอนโทรลเลอร์ต่อไปนะครับ อันนี้ก็จะเป็นวิธีการ setup ตัวโปรแกรมเพื่อให้เราสามารถที่จะใช้งานโปรแกรม PIC Basic Pro ได้นะครับ ก็ขอจบวิดีโอนี้เพียงเท่านี้ครับ